ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็มีรถแห่ครับมาจากแดนไกลครับมาอัปเดตระบบใหม่ครับเปลี่ยนกลางใบใหม่ของเราครับผมครับตอนแรกใช้ใบหนึ่งครับตอนนี้จัดไป2ใบครับตัวนี้เป็นกลางรุ่นพิเศษนะครับที่เราทำมาใส่รถแห่เล็กครับผมเราทำนานแล้วครับเลยไม่ได้มาทำต่อทีนี้เจ้านี้ก็สั่งใบเดิมมาครับในตู้กลางครับจะเป็นกลาง3ความถี่มี mid low ครับ mid low อยู่2ฝั่งซ้ายขวานะครับผมครับ ด้านกลางก็เป็น mid ใช่ไหมครับนี่เป็นปากของโหลดทั้งบนนะครับด้านกลางเป็น mid ซ้ายขวาก็เป็นเสียงแหลมสำหรับตัวนี้ครับอีกหนึ่งรุ่นที่เราทำมาสำหรับคันนี้ครับผมทีนี้คันนี้มีความพิเศษอะไรครับเคยเห็นไหมครับเบส2แถวรถแห่เล็กคันนี้แหละที่ผมเห็นครับเป็นเบส2แถวครับหน้า4ดอกครับหลังอีก4ดอกครับเบส2แถวครับมาให้เราจูนให้ครับถือว่าได้เสียงที่มีคุณภาพมากครับผมลูกค้าก็มาเพิ่ม power ไป1แท่นครับ504ไป1แท่นขับเสียงกลางครับผมครับแท่นเดียวครับขับกลางได้ทั้งหมดเลยนะครับผมสำหรับแท่นนี้ถือว่าสุดยอดมากสำหรับ power ตัวนี้ของเราครับขับเบสแล้วก็ใช้พวกตระกูล3 6ขับให้ลูกค้าสำหรับตัวนี้ครับผมครับคันนี้บอกเลยก็เป็นเล่นสดสุดยอดอีกหนึ่งคันสำหรับรถแห่คันนี้ครับก็ฝากด้วยครับสำหรับเสียงกลางสำหรับรถแห่เล็กครับนี่ใบนี้ถือว่าค่าตอบโจทย์และได้ความแรงมากพอสมควรสำหรับคันนี้ครับกลาง4ดอกแหลมอีก4ดอกถือว่าสุดจัดแน่นอนกับใบราคาละ10,000 กว่าบาทเท่านั้นครับผมครับไปทดสอบเสียงครับผม
วันนี้รักแต่วันนี้ลืมเห็นจะซึมเธอคงพอใจเจ้าจากไปน้ำใจ2 ปีแล้ววันนี้กลับมาทำไมไผ่นอลาพานี่แต่ก่อนไผ่นอลาพานี่แต่ก่อนเป็นอย่างน้อยจะย้อนขึ้นทอดทุ่งนาไอ้กระบ้าในคู่ข้าวหนาวเหน็บเจ็บเพราะบานเอาเหน็บไปที่ห้องของคนทนหลังย้อนละตอนเขาหักไม่ทนหลังย้อนตอนเขาหักไม่คือกันกาต้นไม้กำลังในใส่ปุ๋ยคนตุยนุยนาพองสดใสเหลือแต่ห้อยอะไรจะผ่านในเขานั้น วันวันข่าวไปกินเอาทวินโยบินจากไกลใจพี่ก็เอาห่วงน้องเจ้าคอยเจ้ากลับนาตั้งแต่วันนั้นแล้วก็เหมือนต้นไม้ใบเล็กทั้งตาอีกไม่กี่วันต่อมาใบก็หล่น ทั้งต้นหาย เป็นพื้นแห่งกลางไผ่ในป่าเป็นพื้นแห่งกลางไผ่ในป่าเป็นหมูกาบ่บ่อะไรนะง้อยคิดแล้วน้อยใจดีซาตากรรมมาหาไปน้อบ่เหลืออย่างเดียวฟังเสียงแววสิเอาปุ๋ยมาใส่ฟังเสียงแววสิเอาปุ๋ยมาใส่ที่พ้นดินต้นไม้เขียวขึ้นก็เดิมแล้วก็เริ่มนับ1 2 3 2เสนอคนงามบอกเป็นไปได้ ไฟเท่านั้นจะช่วยให้คนป่วยเป็นเท่าเทียมจิตอยู่เถิดเท่านั้นอยู่ผิดไม่อยากได้ยินคำพี่เฉลยแต่ก่อนตอนต้นไม้เขียวไม่มีเหี่ยวเห็นเธอเฉยเมยก่อนไปไม่เห็นบอกเลยจะกลับมาเย้ยหรืออะไรคนงามย้ำใจแล้วเป็นพื้นกะใครย้ำใจแล้วเป็นพื้นกะใครบ่มียังเสนอไว้ไม่พงมาจนจะหน้าขอร้องยาเมื่อใจปล่อยมันปีตามเวนรำกำเข้ากีอีนี่โดยคนสวยอย่าห่วงอีนี่โดยคนสวยอย่าห่วงอย่าล่วงไปอีกเด้อแนวนี้พี่ขอให้พ่อตั้งแต่ความสุขขอจะมีความสุขดังชายคนนี้ มีเงินผ่อนเพียงพอให้สมพ่อที่รออยู่นาอย่าลืมตาเคยกาได้เป็นธงฟ้าอย่าหลงลำพองไม่ต้องงงคนอยู่หลังในสุขสมังอย่าหันมามองลืมเถิด